มาเลเซีย เออนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนสิมีโควิดเนี่ยลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้
กราบสวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องหำน้อย Channel ครับ
อาจารย์พระครูเฮ้ายุงเทพนี่บ่มีเวลาพักผ่อน
คืนที่
นะครับ แต่หลังจากโควิดมา
คืนที่สามครับพี่น้องครับ คืนที่สามของ
มันกะ
ไปหาคาเบียร์ก่อน
งานครับ
การเดินทางของลูกศิษย์ลูกหากะ
หาคาเบียร์ก่อน
เฮ้ย
คุณนี่หา
ด้วยข้อจำกัดของการเดินทางเนาะกะมาบ่ได้
เฮ้ย
หาคาเบียร์ก่อน
กะกะมีช่องทางในการ
เฮ้ย
ฮะ
สั่งจองในการทำบุญทางเฟซทางไลน์กะพอได้ปัจจัยมาสร้างเจดีย์นะครับเนาะ
อยู่หมองใหญ่ๆพุ่นล่ะ
วันนี้คืนที่สามของงานครับคืนสุดท้ายวันนี้สายสอดแจ้งครับทุกคืนครับ
ก็ เป็นบุญบารมีนะครับตั้งแต่สร้างมาเนี่ย
คืนละสามเรื่องครับสองคืนที่ผ่านมาคืนละสองเรื่อง คืนละสามเรื่อง
ยังบ่มีการสะดุดนะครับ
เมื่อนี้สอดแจ้งครับพี่น้อง
ยังบ่มีการยุติการก่อสร้างชั่วคราวนะครับก็สร้างอยู่ตลอด
บรรยากาศ
นะครับ
ช่วง
ก็สร้างอยู่ตลอดนะครับสำหรับ
บ่ายๆครับ หาโมงแรงเมื่อแรงจะมีเทศสามธรรมาสครับเทศสามธรรมาสแล้วจังสิได้สายนะครับ
สัญญาจ้าง โครงสร้าง นะครับ ฉบับแรกก็เฮ็ดกันที่23ล้านนะครับ
รับทีละ
แต่หลังจากหันก็มีงานต่อเติมงานงอกงานเงยขึ้นมาเดือนละหาล้านเจ็ดล้าน
คือบ่รับโทรศัพท์ซะ มีไหนโทรมาบ่
ฝากจะฝากโทษจ้างบ่รับ
นะครับ ก็ตอนนี้ก็
ติดต่องานไปถึงกรุงเทพบ่
ร่วมคร่าวๆกับแปะหาสิบล้านแล้วนะครับเนาะก็ยังบ่ทัน
บ่ไปยังว่าบ่ไปไป
นี่แม่ค้าแม่ขายเหลือมาต่างหานต่างร้านนะครับนี่
เสร็จก็ยังขาดปัจจัยอยู่ เฮาก็ต้องหาช่องทางเฮ็ดงานหาได้เงินมาสมทบอาจารย์พระครูสร้างเจดีย์ให้แล้วนะครับเนาะเออก็ใกล้แล้วละนะครับ
ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง
แต่ว่างานงอกงานเสริมก็มองได้มัน
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเครื่องเสียง
เบิ่งแล้วบ่งามก็เสริมเข้าไปเฮ็ดเข้าไป
อันไม่เจอครับ
มันก็เพิ่มยอดเพิ่มเงินเข้าไปคือกันนะครับก็อ่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันแล้ว แต่ว่าก็สามารถเที่ยวชม
พาพี่น้องมาชมฮะ
ขึ้นไปกราบไหว้ขึ้น
ภาพสว่างไม่เจอ
มาเจอมันเรื่อยแล้ว
ไปเบิ่งทิวทัศน์ในรอบๆอ่าวัดรอบๆอำเภออุทุมพร
นี่ครับพี่น้องครับมา
อำเภอห้วยทับทันอำเภอเมืองจันทน์นะครับ
KCD ปฐมบุตรไมเฟนครับ
ผู้ใดได้หยังอีกเนาะตอนนี้
อเมเจอร์แปดใบครับบาท
ไม่ขีดยังไม่ขีดจวดนะ
เสียงกลางอเมเจอร์ครับ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบครับอเมเจอร์แปดใบ
อ่าเอาไว้ไปตั้งไฟมา
แล้วก็ ตู้เบสสิบแปดนิ้วครับ VB ตู้ VB ครับพี่น้องครับ
อืม
VB สิบแปด SPM
เอ่อมีพัดลมเนาะสามสี่เครื่อง เอ่อวิทยุอ่าพ่วงอันนี้เสียบ USB เชื่อมบลูทูธได้ อ๋อหลายหลายหลายรายการตอนนี้ก็อ้าวพี่น้องเฮาเล็งเด้อผู้ใดมาแล้วก็อ้าวเสียงดวงวัดดวงกันนะครับ
ที่หัน
อ่า
สองตัวบนหันเข้าบ้านครับพี่น้อง
รางวัลก็ลงแล้วเท่าอ่าลงเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับอ่าฉะนั้นก็อ่าก็เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ลุ้นน้ำกัน
สองตัวบนหันเข้าบ้าน เดี๋ยวจะพาไปชมไปชมชุด
เออ อ่าพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาแล้วนะครับเนาะก็
เครื่องปรุงชุดเครื่องปรุง
หามองนั่งมองเศร้า เออหาโฮม
เอาทางผลไซ
เออ พ่อใหญ่ไม่ใหญ่หามองหาบอลไว้
ไซดาวครับคุณครับ ไซดาวไซดาว ทางโน้นสายดาวครับ
โอเคครับก็
อืมแล้วเนี่ยเทสสามประมาท
เอา อ่าไผสิมานเนาะเห็นรางอ่าของรางวัลนี่ <laughs> ทุกอย่างได้คุ้มนะครับเนาะ
โอ้
เออจังได้ก็คุ้มนะครับ เสื้ออ่าเสือก็เสือกันหนาว เสือแขนยาวเอ่อผ้าถุงกันว่าผ้าถุงกับพื้นละร้อยแล้วนะครับซื้ออยู่ตลาด
ครับเวอร์กับวาเทค 14D เนี่ยก็ทับทับทับ
เอ่อ บัตรสิบบาทได้ผ้าถุงก็คุ้มนะครับเอ่อได้เสื้อเอ่อเสื้อเสื้อผู้เฒ่าก็โต้ละร้อยคือกันก็คุ้มอีกนะครับ
นี่ที่เป็น x 3 2 เน็ตครับ
อ่าอาจจะมีบางท่านที่ได้รางวัลทั่วไปก็สิมาม่ามันก็หกบาทก็เข้าใจอยู่ เออก็ถือว่าส่วนต่างกันสี่บาทนั่นก็ทำบุญนะครับ เออบวกลบคูณหารหักลบกันแล้วก็จังได้ก็คุ้มคือเก่านะนะครับเนาะอากะมาลุ้นรางวัลกันตอนนี้ลูกหลานน้ำบ้านยังแห่นี่บ่ยอมเดี๋ยวนี้เจ้าให้ได้เด้อนี่ หลายรอบแล้วนี่ <laughs> มือมือว่านมือก้อนมันก็ได้หลายนะครับ พัดลมก็ได้ อ่าอิหยังล่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆก็ได้ อ่ามื้อนี้จะเอาให้ได้นะจะเอาอีกให้ได้นะครับ เพราะว่าบางคนท่าน
ฮะ
อ่าได้แล้วเพิ่นลงเพจลงไลน์ไป
ฮะ เอาไปที่งานเลยเหรอ
เพิ่นว่ามันคุ้มคุ้มเกินคุ้มเพิ่นว่าอ่ามื้อนี้เพิ่นก็มาอีกอะก็ต้องขอบคุณขอบคุณซอยกัน
โอ้สวยงามครับพี่น้องเราที่เจอ อืม
เออได้รางวัลหน่อยรางวัลใหญ่ก็ตามดวงนั่นแหละนะครับเนาะครับตอนนี้ก็ห้าโมงแปดนาทีเก้านาทีแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน
ทางคุณก็จะเป็นจอหนังของเรานะ
เนาะทางบ้านน้องแก้วยังแหลบน้องเตาบ้านโนนเย็นนะครับบ้านน้องวาบ้านนาโนนอ่าโดยเฉพาะพี่น้องเฮาชาวบ้านนาโนนเนาะบ้านกับวัดก็ขอเรียนเชิญนะครับ ออกมากันหลายๆอ่าบ่ต้องห่วงว่าที่แย่กันอ่าสถานที่เนี่ยกว้างนะครับเนาะเลือกมองนั่งได้เลยเออนะครับ ที่นั่งมุมใดถ่ายรูปคู่กับเจดีย์สีงามก็มาก่อนได้มีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ
จะไปกันนะ เดี๋ยวจะพาไปหนังไปใส่ ใส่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 
เออมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ
วันละวันละสิบบาทเลยเนาะ
มีนาผ้าไหม
อืมสองบาทพอแล้ว
เออกะจังได้กะจัดคือเก่านะครับจังได้กะจัดคือเก่าแน่นอนเอออ่าช่วงระยะเวลาก็จะอยู่ช่วงอ่าในเดือนสามนะครับอ่าช่วงอ่าสามคำเดือนสามเป็นต้นไปนี่แหละอ่าสามคำเดือนสามเป็นต้นไปเนี่ยเดียวกันแต่ละปีกันดูความเหมาะสมดูความพร้อม
ซื้อบัตรครับซื้อบัตรซื้อบัตรจองตั๋ว
ว่าเฮาสิเอา
สิบบาทได้เศร้า
ช่วงใดดี
หมดเลย เศร้าหนึ่งเลย
อ่าถือเสาร์อาทิตย์ดีบ่อ่าถือเสาร์อาทิตย์นำแน่พ่อ
อืม ไปลุ้น ไปลุ้นกันครับพี่น้องครับ ไปลุ้นกัน
อ่ามาเฮามีพี่น้องมาซอยเฮ็ดงาน
ว่าเราจะได้อะไรครับวันนี้
ลูกหลานที่เรียนหนังสือได้มาซอย
โอ้
อ่ากันจัดเตรียม
ตกไหครับตกไหตกไห
กันเอาแต่วันทางราชการกะกะลูกหลานเฮาก็เฮ็ดงานผู้ลางคนก็ยังเรียนอยู่นะครับอีหยังอีกล่ะ เอาอีกแล้วอ่ะ
มันหาหกร้อยมันก็ท่วมยกควรใด
ออกอีกแล้วว่าเครื่องใด
คนหลายเลยครับพี่น้องครับ
วิทยุ อ๋อขายบ่ขายบ่
วนขายบ่พอว่าคุณก็สิเอาคือกัน
อันขายกับบอกจังได้กะคุ้มแล้วกับสิบบาทได้ได้บักห้าร้อยแปดสิบคนได้นั่น
มาแม่สิจกสองอันน่ะต้องจกสองอัน
เออ
เจ็ดร้อยแล้ว
ได้ละ
เจ็ดร้อย
วุ่นมื้อนี้
ไอ้ยะเอาได้เอาจนได้เนาะนั่น
ได้มาแล้วครับสองอันครับ
แต่ว่าข่าวโฮมกับพื้นละพื้นละร้อยเออ
ได้กินอีกกล้องหนึงผุด
เอาได้
ข้าวกินกับ
เอาจังได้กับคุ้มผมว่าจังได้กับคุ้มคือเก่าล่ะ
ให้ดอกบุญหน่อย
เออเอาอ่าดินดีน้ำยินดีน้ำ
จ่วยฮะ
เอาไปชาร์จแบตก่อนเด้อก็เปิดได้ยี่ดอกหาก
ลุ้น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 
เจ็ดสิบป้า
แต่ว่า อ่าชาร์จก่อน
ป้าเจ็ดสิบ
อ่า
อืม
เออตัวนี้ให้บุญทับตาเอ็นตะไมอะช่วยตะไม
เสียบ USB ได้อ่าเชื่อมบลูทูธได้
สองใบครับพี่น้องครับเปิดมาแสดงหยังนะครับ
นะครับอ่าชาร์จแบตแล้วไปเปิดฟังอยู่ตรงไฮตรงหน้าก็ได้ ไปใส่ไปน้ำได้
ดังแห้งแล้วว่าสิเอามันผัดเอา
นะครับ
อันนี้ของไผ
ก่อน เจ็ดสิบนี่เบอร์เจ็ดสิบ จกอีกต่อปะลูก
บอครับบอบอท่านในโจ๊กก็ท่านท่านตรวจ
ปฏิว่าเอาของรางวัลไปไว้ก่อน เดี๋ยวมาจกใหม่
ตอนนี้มันหลุด อันหนึงจกไหม
เอารุดป่ะ จกไหมจกไหมอ่าจกไหมครับ
เอา การ
อ่า
อ่าในนามคณะกรรมการวัดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
ลุ้นครับพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น
เออคันบ่จัด บางท่านบางคนก็ถามอีกได้ล่ะ เป็นจังไดปีนี้ท่านกรรมการวัดบ่จัดบ่งานบุญเดือนสาม
มาหลายสันแท้
เออก็
เดี๋ยวยังนอแปวแปว
มันก็เป็นจังซี่
แนวแนวแนว
แปว
ครับก็เลยต้อง
แนว
แนว
จัด
ขนม
เออแล้วก็มันอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นประเพณี
ขนม แมว
ขนม
โอ้ยประมาณครับพี่น้องครับประมาณเด้อขนม
เอามือมือแรกเขาก็จำห้นาไว้
โอ
คนนี้ห้ามมาสั่น พัดลมก็ได้เนาะอาการจะเอาจักรยานอีกจังได้ผู้อื่นที่ใดมือแรกก็ห้ามไปก่อน
วน ไปเอาปิกอัพมาขนใส่ไปบ่เหมือนมอไซค์น่ะเอาปิกอัพมา
เสียงดัง แห้งอยู่ไดเพราะว่าตอนไปซื้ออ่าทางร้านเขาก็ร้องให้เบิ่งอยู่
โอ้มาแล้วครับได้มาม่าครับขนมครับนี่
ก็เอาถือว่าเป็นโชคเป็นดวง
อ๋อพี่น้อง
ยังยังได้ล่ะดูน้องได้มาม่าครับขนม
ได้ได้สองเนี่ย โอ้ แม่นนะขนม
มาม่าเพราะว่าช่องหำหน่อยชาแนลก็กินมาม่ากินขนมไปก่อน กินมาม่ากินขนมไปก่อนงานหลายเด้บ่มีเวลาเฮ็ดกินก็
โอ้ย งานนะ แมนแมน
เอาจังดีละ
เอาไงเอาง่ายๆเนาะอืมอืม
เออเอาง่ายๆมันแล้ว ครับผมว่าไหนไงมันดีครับ
อ่า
อันนี้ยังแกะ โอ้ยามอง
มาม่ากับขนมครับ
เออเอาเอา
หาครับพี่น้องคลิปนี้
เสี่ยงดวงน้ำเขาละบ่น่ะเสี่ยงโชคน้ำเขาหรือยัง
ซ้ำนี้ครับ ฮะ ได้มาม่าแล้วนี่
บ่เดี๋ยวลูกหลานเอาไปเหมือนก่อนได
อ๋อยังก็โอ้ย
น้ำฮ้อนบริการอีกได้น่ะ เอามือแรกกะมีเทศสามธรรมาสครับอ่าพระนักเทศก็จากมาไกลพุ่นเด้สามสี่ร้อยกิโลอยู่บ่บุ
น้ำมันน้ำมันก็มีป่ะ บรรยากาศ
จากขอนแก่นมาอุทุมพรเฮา
บรรยากาศช่วงค่ำๆครับห้าโมงแรงเอาครับพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้ครับ
เออ
คลิปหน้าพอกันไหมครับเบิ่งแล้วฝากกดติดตาม
สามร้อยกิโลคือสิบ่อยู่
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อ่าผม นิมนต์เพิ่นไว้ดนนั่นละจน
เมื่อเรื่องพอกันไหมสวัสดีครับผม
ผมเกือบลืม